ไม่นะ ติดบั๊ก ผมติดบั๊ก โอ้ยคุณสนใจผมหน่อย ฮัลโหล ช่วยด้วย แม่จ๋า ช่วยด้วย โอ้ยคุณ พี่หมู เอล ช่วยหนูด้วย โอ้โห ชิบหายแล้ว เฮ้ย เอล เอล โอ้ นึกว่าจะติดแงกอยู่ตรงนี้ไปทั้งชาติแล้วเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วยเอาเดี๋ยว เอา คุณผมก็ติดคุณผมติดอีกแล้ว คุณ ผมติดอีกแล้ว เอล แม่จ๋า ได้ปะเอ้ยอุ้มได้อยู่ โถ่เอ้ย ไม่ดีเลย โอ้เดี๋ยวใจดีกับผมหน่อยดิผมติดบั๊กอะ ทำไมทำร้ายผมอย่างเงี้ยล่ะครับ เฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยผมหน่อย เร็ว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  เร็ว เร็ว